ที่แม่ตัดสินใจจะย้ายออกเพราะกลัวบาป
แพท ฟ้องวัดเชียวนะลูก
ฟ้องคณะกรรมการวัดค่ะแม่ไม่ได้ฟ้องพระฟ้องวัดซะหน่อย แม่จะปกป้องพวกเขาทำไมอ่ะ
แม่ไม่ได้จะปกป้องพวกเขาแต่ฟ้องกรรมการวัดยังไงวัดก็เสียหายอยู่ดี
แต่มันไม่ยุติธรรมนี่คุณพวงสร้อย
แพทเอ้ย เรื่องนี้จะเอาความยุติธรรมความไม่ยุติธรรมมาคิดไม่ได้หรอก กรรมการน่ะเขาก็ช่วยพวกเรามาตั้งเยอะให้มีที่ทำกินมีเงินใช้ ข้าวของสมัยนี้ก็แพง เขาก็แค่จะขอขึ้นค่าเช่าเท่านั้นเอง
แพทไม่ได้บอกว่าขึ้นไม่ได้ แต่สัญญาเช่ามันยังไม่หมดอายุไง หมดสัญญาแล้วค่อยมาขึ้นตอนนั้นสิ ขึ้นค่าเช่าตอนสัญญาเดิมยังไม่หมดแบบเนี้ย คนให้เช่าจะเป็นใครแพทก็ฟ้องเท่านั้นแหละจะพระจะเณรก็ช่าง
แพท
แม่
แพท แพทใจเย็นก่อนสินะ ที่คุณพ่อคุณแม่พูดเขาก็มีเหตุผลของท่านนะ คนเราไม่ได้ตัดสินทุกอย่าง ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรอกนะ ชีวิตมันมีบริบทแวดล้อมอื่นอีกเยอะแยะเลยนะแพท
ค่ะ เข้าใจละ ขอบคุณที่ทำให้แพทเข้าใจพ่อแม่ตัวเองนะ
บาปบุญก็เรื่องหนึ่ง ถ้าเราเชื่อไม่เหมือนกัน ก็ละมันไว้ซะแล้วกัน แต่พ่อแม่ เช่าบ้านมาทั้งชีวิต เราสองคนน่ะ ไม่มีโอกาสเอาเงินมาซื้อบ้านให้ตัวเองเลยนะลูก
เป็นเพราะหนูกับพายใช่ไหม พ่อกับแม่เลยไม่มีเงินเหลือเก็บ
ใช่ซะที่ไหนลูก เปิดร้านดอกไม้ร้านพวงหรีดอยู่หน้าวัดเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็แค่พอกินนั่นแหละจะมีลูกมีหลานไหม มันก็ไม่มีเก็บหรอก
อืม
แพทจะช่วยพ่อกับแม่ผ่อนบ้านนะ